สิบ พฤติกรรมที่คนเบาหวานไม่ควรทำเด็ดขาด หนึ่ง ไม่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของตัวเองอย่างเคร่งครัด สอง ไม่กินหรือฉีดอินซูลินในปริมาณและจำนวนครั้งที่แพทย์แนะนำ สาม กินอาหารต้องห้ามในปริมาณที่สูง สี่ กินอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน ห้า ดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หก สูบบุหรี่ เจ็ด นอนหลับไม่เพียงพอ แปด มีสภาวะอารมณ์ที่เครียดง่าย เก้า ไม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สิบ การอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่นในพื้นที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ปริมาณที่สูง ซึ่งพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่คนเป็นเบาหวานทุกคนควรจะทราบ ควรจะศึกษาเพื่อที่จะไปดูแลตัวเอง นอกจากเคล็ดลับดีๆที่มิ้นนำมาแบ่งปันกับทุกคนแล้วนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจาก RHEA WELL นะคะ สามารถช่วยลดค่าน้ำตาลในเลือดของเราให้ลดลงได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และยังฟื้นฟูการทำงานของอินซูลินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แค่รับประทานวันละ หนึ่ง เม็ดก่อน มื้ออาหารกลางวัน สิบห้า นาทีค่ะ หากใครนะคะ ที่อยากจะมีค่าน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติ และไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเบาหวาน แนะนำ RHEA WELL ตัวนี้เลยค่ะ